สวัสดีครับ พามาชม รถตักเราครับ ว่าทำงานได้ไหม นี่ให้ดูหน้างานเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับ ควันก็ปกติ นี่ครับความสูงครับ ได้เลยครับคอกเกษตรได้ ไม่กระดกนะครับ ไม่กระดก นี่กองมันน้อยครับ ต้องค่อยๆตัก ตักขึ้นคอกเกษตรนะครับ 360 ครับ อีซูซุ นี่เราให้ดูว่า โอ้ สูงได้อีกเยอะเลยครับนะ วันนี้เปิดร้านวันแรกนะครับ ก็พอมีสินค้านะครับ เข้ามาที่ร้านเรา นี่ก็ประเดิมได้สวยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารับซื้อกันต่อนะครับ ฝากไปยัง ทีมงานรถเกี่ยวหรือว่ารถดำ โอ้ แรงครับ นี่ ดูการทำงานนะครับ นี่ ว่ามันแจ๋วไหม อันนี้วันแรกนะครับ เราเช็คระบบไฟอะไรเรียบร้อยนะครับ ตรงไหน ฮะ ต่อแล้ว นี่ครับ เอาสวัสดีเถ้าแก่ใหญ่ เอ้ยเถ้าแก่ใหญ่ เอ้ย
นู่น
เอ้ยเถ้าแก่
นู่น
ตั้งนี่ตั้งนี่ ชี้ไปไหนดอก สั่งงานครับสั่งงานแล้ว เจ้าแก คือไหม นะไอ้ตีเล็ก คุมงานครับขับรถเก๋งมาคุมงานเอ้ยเดี๋ยวยกบันไดมาออกมา เดี๋ยวพาตายกบันได บันไดสีดำอ่ะ ไอ้นี่มันตักไปบ่ อ๋อ อ๋อให้หลัง ฮะ เปียกดำนู่นไปดูช่างเลย ช่างไมโคร นะ มีแต่สงเง นี่ข้าวนะครับถ้า สวยเราซื้อหมดนะครับแต่ถ้าว่า มัน ไปไม่ได้จริงๆเราก็ต้องขอโทษขออภัย นะครับเพราะว่ามันขี้เหร่จริงๆเอาไปตากก่อนแล้วกัน ใช่จะตักขึ้นตักขึ้นได้เลยนะครับต้องโกยขึ้น วันนี้เปิดร้านวันแรก พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ วันนี้ก็ถือว่าประเดิมลาน รวบมา ชรืบ นี่ต้องมีประสบการณ์นะครับ การตักการอะไร น่าจะไม่มีมาอีกแล้วครับวันนี้ น่าจะ เก็บแล้ว อันนี้คือช่วงเปิดลานวันแรกนะครับ เปิดลานวันแรก เปิดลานวันแรกได้แค่นี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่ฤดูกาลจริงๆครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ลั่นแน่นอนครับ นี่ครับมีความสุขครับแม่ ตัวเล็กครับตัวเล็กนี่เด็กปั้น นี่เราสร้างนะครับเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็นี่เพื่อ คนรุ่นหลังนี่แหละ นี่จะได้เติบโตมาก็จะได้สานต่อเลย ไม่ต้องคิด เพราะว่า เราคิดให้ไว้หมดแล้วนะ รุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ ทำเอาอย่างเดียวศึกษาเรียนรู้ไปถ้าใครไม่เรียนก็ ชอบทางนี้ก็เอาทางนี้ ถ้าใครชอบทางด้านการเรียนก็เราก็จะส่งให้เรียนนะครับ เราไม่บังคับ แต่ว่ารุ่น พ่อรุ่นแม่เราต้อง พาทำนะครับเพื่อให้รุ่นหลานเนี่ย เติบโตมาก็จะได้ มีที่ทำมาหากินนะครับ นี่เราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้คนรุ่นหลังส่วนคนรุ่นเราก็ นะครับ ก็เริ่มที่จะ ไม่มีแรงที่จะทำแล้ว ก็ทำให้ลูกหลานเราแค่นั้นแหละ นี่ครับตัก ต้องฝีมือนะครับ นี่เป็นความสุขครับตอนเย็นๆอย่างเงี้ยข้างหน้าก็ขายของครับข้างหลังก็ นี่ เราก็ นี่ตามแผนที่ผมวางเป๊ะเลยครับ คือ วาดภาพวาดรูปเกม คือตามที่ผมคิดเป๊ะเลย มัน บรรยากาศมันได้ครับตรงนี้แล้วก็ เราไม่ต้องทำเองครับไม่ต้องทำเองก็ นี่แหละครับ ใช้สมองใช้ปัญญา ลงทุนนะครับลงทุน แล้วมันก็ได้นะครับคำว่าลงทุนแล้วไม่ได้นี่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ถ้าเราลงทุนในการทำมาหากินในที่สุจริต นะครับโดยไม่ที่คดโกงใครหรือว่าเบียดเบียนใคร มันก็จะไปได้สวยนะครับ แต่ถ้าเราไปละโมบโลภมากอยากรวยละทางลัดนี่ก็ อันนั้นก็ อย่าไปหาทำครับ อ๋อสุดคลิปนี้ก็ให้ดูนะครับว่ารถตักเรานี่ที่ซื้อมานี่ทำงานได้ ปกติไหม นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับลานสกงศูนย์ครับมีพืชผลทางการเกษตรก็เอามาขายให้ทางเราได้เลยครับ เราให้ราคาดีแน่นอน สวัสดีครับ